เฮงๆรวยๆปังๆค่ะสดชื่นแจ่มใสร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ บรรยากาศยามเช้า เช้าเรา7 โมงกว่าแล้วพี่น้อง ฟ้าไม่เปิดวันนี้ฟ้าไม่เปิดฟ้ามืด ไม่เห็นแสงตะวันเลยวันนี้ มืดฟังมืดเนาะ เนี่ยแจ้งเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ1 ล้านดวงใจ1 ล้านไลค์1 ล้านเลิฟ เราไปนากันแล้วค่ะ ขี่รถไปนากันค่ะ บรรยากาศ ไปตัดหญ้า ขี่รถไปนากันไปตัดหญ้ากันค่ะ ชมบรรยากาศยามเช้านะคะทุ่งนา เราจะให้ดูทุ่งนายามเช้าเช้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ1 ล้านดวงใจ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณที่มารับชมคลิปนะคะ ค่ะ นายามเช้า วันนี้ฟ้าไม่เปิด ฟ้าไม่เปิด วันนี้ฟ้ามืด ไม่เห็นแสงตะวันแล้ววันนี้ พายุเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ อ้าว <laughs> ฟ้าไปเปิดเลยวันนี้ ไปนากันค่ะ ออกไปนากัน จะโยกเยกโยกเยกหน่อยนะเพราะเรา ขึ้นรถไถ ปีนี้ก็ถือว่าฝนแรงนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ ไปตัดหญ้าค่ะ ไปตัดหญ้า เช้าเช้า น้ำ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  น้ำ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  ตัดหญ้ากันยามเช้าค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ2 ล้านดวงใจ2 ล้านไลค์2 ล้าน love ขอบคุณนะคะ ไม่ได้เอาเสียงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย มีเสียงหรือเปล่า ไปนากันค่ะ ไปนากันแล้วพี่น้อง ทางไปนา ทางไปนานะ ตอนนี้มันจะชัดไหม ตอนนี้ก็ชัดอยู่ด้วย ตอนนี้ก็ชัดอยู่ข้าวเขางามนะข้าวข้างหลังก็งาม ทำไฮไลท์ก่อนเด้อพี่น้อง